สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมจะมาเตือนนะครับ อยากจะบอกว่า อย่าซื้อหุ้นถ้าคุณไม่ได้เปิดพอร์ตกับบริษัทหลักทรัพย์เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้านะครับ มันก็มีข่าวด้วยข่าวว่ามีการหลอกลวงกันมีการแจ้งความกันด้วยว่าถูกหลอกลงทุนถูกหลอกให้ซื้อหุ้น นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การซื้อหุ้นที่ถูกต้องเนี่ย คุณจะซื้อที่แพลตฟอร์มต่างๆไม่ได้นะครับนอกจาก คุณต้องไปเปิดพอร์ตที่บริษัทหลักทรัพย์ ไปติดต่อตามธนาคารก็ได้บอกว่าขอเปิดพอร์ตหุ้นแล้วเดี๋ยวเขาจะแนะนำให้ นะครับ มันเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนขนาดปลอดภัยนะ ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนจากการลงทุน เพราะว่าผมก็ย้ำตลอดว่าไม่มีการลงทุนอะไรที่ไม่มีความเสี่ยง ถ้าใครบอกว่าการลงทุนไม่ของเราไม่มีความเสี่ยง คุณถูกหลอกครับแน่นอน เห็นไหมตาม แพลตฟอร์มเนี่ยตามแอปเนี่ยแอปสีฟ้าเนี่ยเขาจะบอก อะไรนะจ่าย1,000ได้ปันผลเท่านั้นเท่านี้จ่าย1,000ได้วันละ300 500เป็นไปไม่ได้ครับเพราะอะไร เพราะว่าบริษัทที่ขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาไม่ได้จ่ายปันผลทุกวันย้ำเลยนะครับ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ไม่มีจ่ายปันผลทุกวันเขาจะจ่ายปีนึงอาจจะครั้งหนึ่ง หรือบริษัทบางบริษัทก็อาจจะจ่ายทุกไตรมาสคือ3 เดือนจ่ายครั้งหนึ่งนะครับแล้วช่วงที่จ่ายปันผลเนี่ย หุ้นเนี่ยมันยังซื้อขายไม่ได้อีกช่วงนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีการ มาชักชวน บอกว่าซื้อหุ้นและจะจ่ายปันผลทุกวันเป็นไปไม่ได้ถูกหลอกแน่นอนไม่ 100% นะ 1,000,000% ผมยืนยัน เพราะผมทำข่าวเกี่ยวกับพวกนี้การเงินพวกหุ้น นะครับที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณจะซื้อหุ้น คุณต้องเปิดพอร์ตกับบริษัทหลักทรัพย์เท่านั้น ไอ้อย่างที่ซื้อขายกันเนี่ยตามในแอปฟ้าเนี่ยมาชวนเนี่ย คือไม่รู้เขาเอาเงินเราไปซื้อจริงหรือเปล่า บางทีมันเป็นแชร์ลูกโซ่ มันไม่ได้ไปซื้อหรอก มันอาจจะเอาเงินคนนู้นคนนี้มาจ่ายให้คุณแล้วก็ ถึงจุดหนึ่งนะครับถึงจุดหนึ่งก็ ปิดแอปไปปิดอะไรไปนะครับปิด เพจปิดอะไรไปก็คือหลอกลวงนะครับ ย้ำเลยอย่าซื้อหุ้นถ้าคุณยังไม่ได้เปิดพอร์ตกับ บริษัทหลักทรัพย์นะครับแล้วก็อย่าซื้อกองทุนที่ คุณยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้จัดการกองทุนแล้วก็ใบอนุญาต ในการลงทุน ที่สำคัญ ไม่มีบริษัท ในตลาดหุ้นที่จ่ายปันผลทุกวันหรือทุกอาทิตย์นะครับ เตือนกันไว้ก่อนที่จะถูกหลอกมิจฉาชีพเยอะมากช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับ